สวัสดีครับผมอรรถคุณ โคจรวิสารนะฮะหรือว่าในวงการเรียกว่าตี้ Gt Garage ครับผม อ่าอันเนี้ยผมจะเท้าความกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันหก สองพันเจ็ด ที่ผมเริ่มทำอู่นะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นลูกหลานคนจีน ในบรรดาหลานๆก็จะเรียกผมว่าอาโกโกตี้โกตี้ทีเนี้ยผมก็เลยคิดได้ว่าเออโกตี้ผมก็ใช้คำว่า Gt ที่มาจากคำว่าโกตี้มาตั้งเป็นชื่ออู่ก็คือจนมาเป็น Gt Garage ในทุกวันนี้ครับ ผลงานของอู่ที่ผ่านๆมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเน้น Honda นะฮะถ้ายังจำกันได้เนี่ย สำหรับ Honda ขับหน้าเนี่ยสิบวิคันแรกของเมืองไทยก็จะเป็นรถพี่ปุ้ย Civic สี่ประตูจากทาง Gt Garage นะครับ เก้าวิคันแรกสำหรับเครื่องเทอร์โบก็จะเป็นรถพี่หมู นะฮะเก้าวิคันแรกสำหรับรถ เอ็น เอ ก็จะเป็นรถคันสีขาว ของทาง Gt Garage แล้วก็ Honda ที่เร็วที่สุดในเมืองไทย ตอนนี้นะครับก็ยังเป็นของทางเรา Gt Garage เป็น Civic สามประตูสีดำเทอร์โบครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปในทาง Honda ล้วนๆหา Modify ตั้งแต่เครื่องยนต์ ปรับแต่งระบบช่วงล่าง แล้วก็จะเน้นไปในทางรถที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ รถ บ้านรถ street Modify นิดหน่อยก็มีมีเหมือนกันนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะเน้น Modify เครื่องยนต์ ทำระบบส่งกำลังอัตราทดเกียร์แล้วก็จูนกล่อง ฮะ ผลงานของเราจะเน้นในรถสนามซะมากกว่า ตั้งแต่ประมาณปี สองพันหก นับถึงตอนนี้ก็ประมาณ สิบ ปีได้แล้ว คือผมจะอยู่เชียงใหม่เนี่ย เปิดอู่อยู่เชียงใหม่ประมาณสัก สี่ ปีเศษๆ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพประมาณ ห้า ปีกว่าๆแล้ว อุปสรรคตอนแรกเลยก็คือ ใหม่ๆเลยเนี่ยเราเปิดอยู่ที่เชียงใหม่ เชียงใหม่ถามว่า มาจิ้นเยอะไหมอาจจะไม่ไม่เยอะเท่ากรุงเทพกำลังซื้ออาจจะไม่เท่าคนกรุงเทพแล้วก็ การที่เราจะ modify Honda เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Set Turbo หรือว่า modify เครื่อง เอ็น เอ มันใช้งบประมาณค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคตอนเปิดอู่แรกๆมีอยู่แล้วด้านการเงินเลย ก็คือ รายได้อาจจะน้อยนิดนึงอาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าคนที่พร้อมจะจ่ายตรงนี้อาจจะน้อยกว่าแต่พอหลังจากที่ทำรถแข่งมาวิ่งในกรุงเทพแล้วก็ย้ายมาที่กรุงเทพเนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆครับส่วนหนึ่งเลยคือผมเนี่ยสนิทกับสปีดดีเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว เมื่อก่อนทำรถอยู่เชียงใหม่เนี่ยจะไหว้วานให้สปีดดีขึ้นไปจูนรถให้ นะครับ แล้วก็เมื่อก่อน Honda ผมเนี่ยคือจนถึงทุกวันนี้รถแข่งเนี่ยจะเป็นสปีดดีจูนทั้งหมด ทีเนี้ยคือสปีดดีเขาไปเชียงใหม่เขาได้ไปเที่ยวด้วยเขาไปหาซื้อรถเรโทรรถโบราณอะไรกลับมาทำ เขาก็เลยได้ชักชวนมาให้ผมมาอยู่ที่กรุงเทพด้วยกัน ส่วนหนึ่งผมก็ได้ทำ Honda ด้วยได้ทำอู่ Honda ด้วยอีกส่วนหนึ่งผมก็ช่วยดูแล ทำเครื่องให้รถตัวสปีดดีเองแล้วก็สยามโปรโตไทป์ด้วย นั่นก็เลยเป็นจุดจุดหนึ่งที่คือเหมือนสปีดดีเป็นคนชักชวนให้ผมเข้ามาสู่วงการในกรุงเทพด้วย โปรเจกต์ต่อไปคือโปรเจกต์ที่กำลังจะวิ่งก็น่าจะเป็นคันนี้เลย น่าจะเป็นรถเฟรม เอ็น เอ ขับหน้า Honda คันแรกของเมืองไทยเราก็คาดหวังกับคันนี้ไว้พอสมควรเหมือนกัน ซึ่งปกติรถบอดี้เดิมๆเนี่ยสถิติของตัวเองที่ดีที่สุดนะครับก็คือ เก้าจุดเก้า แต่ว่ารถเนี่ยน้ำหนักรวมคนขับประมาณ เก้าร้อย โล แต่รถคันนี้น้ำหนักรวมคนขับอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เราก็คิดว่าเราอาจอาจจะนะฮะวิ่งในพิกัด เก้า กลางๆได้ ฮะซึ่งเป็นเป้าหมายของเราอันนี้คือโปรเจกต์ใหม่ ต้องบอกก่อนเลยว่างาน Skunk อ่ะผมติดตามทุกปี นะครับวิ่งมาทุกปีแล้วก็ปีล่าสุดก็ได้รางวัลใหญ่มา Civic สามประตูมาคันหนึ่งแล้วก็ ทำสถิติดีที่สุดในงานก็คือ เก้าจุดเจ็ด วินาที ก็คือเป็นสถิติที่ดีที่สุดของงาน BoxZa Skunk อยู่ซึ่งปีนี้ผมแข่งแน่นอนครับเพราะว่างาน Skunk ทุกครั้งเนี่ย ก็ค่อนข้างประทับใจกับกฎกติกาแล้วก็กิจกรรมต่างๆในงานอยู่แล้ว รถที่จะส่งเข้าประกวดเข้าไปแข่งขันในงาน Skunk BoxZa เนี่ยประมาณ เครื่องเทอร์โบเนี่ยประมาณห้าคัน เครื่อง เอ็น เอ อีกประมาณสามคันแล้วก็รถ street อีกประมาณอีก สองสาม คันครับเบ็ดเสร็จก็รวม สิบกว่าคันครับประมาณ ก็ Gt Garage นะครับช่องทางการติดต่อก็ อรรถคุณ Gt Garage เฟซบุ๊กนะครับแล้วก็เบอร์ส่วนตัวก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม เจ็ด หก สาม เก้า อู่เนี่ยอยู่คลองสี่คลองหลวงนะครับเข้า คลองหลวงคลองสี่มาปุ๊บเนี่ยซอยตะวันออกยี่สิบเอ็ด เข้ามาประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย เมตรก็เจอแล้วอยู่ซ้ายมือ นะครับยังไงก็ รบกวนแฟนๆ Honda ฝากติดตามผลงานด้วยเพราะว่าสำหรับ Honda เราเต็มที่จริงๆก็อยากเห็น Honda เร็วๆอยู่ในระดับสากลกับเขาก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ